ขึ้นลง
กรุงเทพมหานคร เสนอ
ให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิต
ส่องกล้องมองกรุง
ที่แสนงดงาม
กรุงเทพมหานครตระหนักดีว่าวัดหรือศาสนสถานเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและน่าสนใจอีกประเภทหนึ่งโดยเฉพาะในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานครจึงมีนโยบายที่จะพัฒนาปรับปรุงด้านกายภาพและจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกในแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวโดยเฉพาะเรื่องห้องน้ำห้องสุขาให้มีมาตรฐานถูกสุขลักษณะเป็นที่ประทับใจแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปที่มาเที่ยวชมหรือประกอบศาสนกิจสามารถให้บริการแก่กลุ่มบุคคลทุกเพศทุกวัยรวมทั้งผู้พิการทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นกรุงเทพมหานครจึงได้เลือกวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเป็นศาสนสถานนำร่องโครงการปรับปรุงสุขาเพื่อเป็นต้นแบบวัดที่มีห้องน้ำและห้องสุขาที่มีมาตรฐานสะอาดเพียงพอต่อการให้บริการนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เข้าไปใช้บริการรวมทั้งการเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของสถานที่ท่องเที่ยวประเภทศาสนสถานให้สามารถอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาเยี่ยมชมและเป็นที่ประทับใจซึ่งกรุงเทพมหานครได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งจากทางวัดสุทัศน์และจากกรมศิลปากร ในการดำเนินงานปรับปรุงสุขาภายในวัดสุทัศน์เทพวรารามนี้กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำเดิมที่มีอยู่จำนวนสองจุดโดยลงความสูงเท่าเดิมซึ่งมีความสวยงามและดูสะอาดตาเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามกรุงเทพมหานครใคร่ขอความร่วมมือจากประชาชนที่มาใช้บริการทุกคนให้ร่วมกันดูแลรักษาความสะอาดน่าใช้ตลอดไปซึ่งหากการปรับปรุงห้องสุขาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามแห่งนี้สามารถอำนวยประโยชน์และดำเนินไปได้ด้วยดีกรุงเทพมหานครก็พร้อมที่จะให้มีการปรับปรุงห้องสุขาในศาสนสถานอื่นๆอย่างต่อเนื่องต่อไป
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ